สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะครับผม ก็ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับ ผมก็คลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนให้รับชมเพื่อความสนุกสนานเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เรามาดู เส้นทางเดินของเลขกำลังเลขมงคลต่างๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะ ย้ำว่านี่ก็เป็นแค่เลขมงคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และก็การวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคล ทั้งหมดทั้งมวลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์จะไม่เกิดกับผู้ที่ไม่มีศรัทธานะครับ นี่คือคติ ของกับทางช่องเราเลยนะครับ ผมก็ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับ ก็ได้เลยนะครับ สมาชิกนะครับก็จะมีโพสต์ชุมชนบ้างนะครับ คือโพสต์ชุมชนเนี่ยผมไม่ได้ fix ว่าจะต้องโพสต์นะครับ ถ้าผมว่างหรือว่าวันไหนที่มันเด่นนะครับ จะมาในตัวไหนที่มันเด่นๆโผล่ขึ้นมาเนี่ยผมก็จะโพสต์ให้นะครับ เรามาดูวันนี้กันนะครับ ยังไม่ได้เขียนผลเลย ติดธุระนะครับเพิ่งมานะครับ โพสต์ชุมชนนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ แล้วก็ฟึบเข้าไปกดที่คำว่าชุมชนมันก็จะขึ้นเลยนะครับ นี่จะเห็นเฉพาะเฉพาะสมาชิกนะครับ เฉพาะสมาชิก เด่นสี่แปดรองเก้านะครับ แต่นะครับอย่าลืมนะครับ คนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปตัวดูที่คอมเมนต์ วี ไอ พี สี่หกกับสองหกนะครับ ไปเข้าคือผมทบไปเลยรอบ วี ไอ พี ผมบอกว่าวันนี้มันยากนะครับ แล้วก็ดูครับ เนี่ยครับ ขออนุญาตชื่อโปรไฟล์ของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับเนาะเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้โหนะครับผมเนาะ เออ มา เต็มๆนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ และก็ วันนี้เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย แล้วเห็นจุดไหม ผมจุดไว้ตรงไหนมาจริงหรือเปล่านะครับอ่ะ มาดูผลกันนะครับผลนะ ติดธุระนะครับเพิ่งมาก็เลย ยังไม่ได้เขียนผลเลยนะครับผม <coughs> หนึ่งสี่สอง เก้าสี่ เจ็ดหกหก ห้าหนึ่ง เก้าเอ้ยไม่ใช่ สี่นะครับ เก้า สอง สี่ เก้า สองนะทุกคนนะหกโมงเนี่ย แล้วก็หกเก้า เรียงอะไรนี่สาม สอง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เป็นไงกันบ้าง นะครับเรามาดูผลกันนะครับผล หนึ่ง สี่ สอง เก้า สี่ฉะนั้นนะครับก็ต้องดัก สี่ สอง เก้า นะครับจะโผล่มา จะโผล่มาภายในสามเวลานี้คือเป็นตัวเด่น นะครับ นี่เป็นตัวเด่นแล้วก็เอามาดูก็ได้ของผมมีตัวไหนบ้าง นะครับสมาชิกนะครับ รอบกระจายเนี่ย ไม่มานะครับผมบอกตัวไหนนะเมื่อกี้ผมก็ลืมนะครับ บอกสี่ แปด เก้า สี่ แปดตัวรองคือเก้านะครับรอบสุดท้าย ไปอัด อ่า สอง หนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็พี่น้อง นะครับให้ดูเมื่อกี้นะครับที่ให้ดูไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับเอามาดูกันรอบแรกมีไหมสี่ สองกับเก้า สี่ มาทุกวันครับรอบแรก นะครับ เมื่อวานก็มาครับตัวนี้ นะครับ ตัวตัวตัวที่เนี่ยตัวสองตัวนี้ วันก่อนนี่มาเหมือนกันครับสอง ไปมารอบแรกนะ มารอบแรกประจำครับตัว สองตัวสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพิกัดไปเลยสองตัวสุดท้ายนี่คือรอบสี่โมงนะครับไม่ไม่ต้องถามนะครับว่าที่ไหนมีที่ไหนมีอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมก็ดูมาในเน็ตเหมือนกันนะครับดูมาในเน็ตนี่แหละเห็นก็ออกผลเออเป็นเลขมงคลนี่นานะครับผมก็ทำให้ดูแบบนั้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกัน รอบต่อมานะครับนี่คือห้าโมงนะครับพิเศษเจ็ด หก หก ห้า หนึ่งไม่มานะครับ นี่ตามเวลาไม่มาคือไม่มานะครับสำหรับผม นะครับ แล้วก็ มาแค่เลขหนึ่ง แล้วใครฟังบ้าง นะครับใครฟังที่ผมพูดบ้าง เลขหนึ่งผมประกบให้ทุกตัวมีแค่สามตัวที่ผมไม่ได้ประกบให้หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกและหนึ่ง เก้าผมคิดว่าจะมาหนึ่ง หนึ่ง หกกับหนึ่ง เก้ามาหนึ่ง ห้า ใครดักเฉพาะตัวนี้ครับ พิมพ์มาให้กำลังใจกันหน่อยใครดักเฉพาะตัวนี้พิมพ์มาให้กำลังใจกันหน่อยรู้สึกว่าผมดักถูกมาหลายงวดแล้วนะครับ ตัวที่ผมไม่เขียนนี่ออก นะครับแต่ไม่ได้พิกัดว่าจะออกรอบไหนออกแน่ๆนะครับ เมื่อวานก็ปาเข้าไปเจ็ดหนึ่ง เมื่อวานนะครับเมื่อวานปาเข้าไปเจ็ดหนึ่ง นะครับประจำนะครับประจำเลย ใครจะดักเฉพาะตัวนี้มีให้เลือก นะครับสมาชิกก็ยังไม่มาอันนี้ตัวดักก็ยังไม่มานะครับทีนี้มาเข้า หกโมงนะครับ หกโมงแปดเจ็ดเก้านะครับออกสี่ เก้า สอง หก เก้า นะครับสี่ เก้า สอง หก เก้า <coughs> เข้าตัวไหน สอง เก้า สี่ ใช่สี่เก้าสองไหมมันทำไมจะออกตรงๆอย่างนั้น ออกตรงๆเลยนะถ้าพูดถึงดักเนี่ยนะครับ ถ้าแบบนี้มันคือออกตรงๆเลยนะทุกคนนะ เออใช่ด้วยนะครับสี่เก้าสองออกตรงๆเลยเนี่ย เนี่ยมันเอาตัวนี้มาออกเลย เนี่ยครับ สายดักอืม สายดัก หกเก้าอีกตัวนี้ก็จะมาในส่วนของเลขเก้า ฟึบตัวรอง เก้าเด้ง หมายรอบปกติ เก้าสองผมไม่ได้ประกบด้วยออกเฉยนี่ไงเข้าในตัววินนี่ไง กี่วันแล้วสามวันแล้วมั้งตัววินเนี่ย หนึ่ง หนึ่งวันนะครับสอง สาม สี่นี่วันที่สี่ วันนี้เข้าเก้าสอง นะครับ หกเก้าไม่ได้ประกบให้นะครับไปประกบแต่เจ็ดหก นะครับ อ่า ทีนี้มาดูรอบสุดท้าย วี พี ครับผมบอกตัวไหนครับผม นะครับ วี พี ผมบอกครับ หนึ่งตัวเดียวครับเอาอีกแล้ว นะครับต่อเนื่องแล้วครับเมื่อวานก็เข้านะครับวันก่อนก็เข้าหนึ่งเด้งเลยครับ หนึ่งมาสามตัวเลย นะครับและพิกัดครับหนึ่ง สองครับ ทุกคนเห็นไหมครับเห็นผมจุดไว้ไหมใครได้ดูคลิปเมื่อวานผมบอก ที่ผมชอบมากและน่าจะออกมากที่สุดของวันที่สี่ก็คือแปด เจ็ดและก็หนึ่ง สอง โผล่มาครับ เต็มๆด้วยตามเวลาเลยครับ หนึ่ง สองนะครับเอามาวินเข้าอีกแล้วครับ เรียงสาม สอง หนึ่ง ก็สมาชิกนี่ก็ เอาเอาปกติทั่วไปก่อนนี่ครับมาเลขสอง สมาชิกเข้าตัวนี้ครับ สอง หนึ่งแล้วก็พี่น้องตัวอัดด้วยนะครับอัดไปสองตัว อัดสอง หนึ่งกับสี่ หกนะครับแล้วก็มาพี่น้องด้วย สรุปเข้าเหมือนเดิมครับ ศรัทธา ปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดกับผู้ที่มีศรัทธานะครับต้องขอกราบกราบใจสมาชิกเลยนะครับกราบใจทุกท่านเลยนะครับ ยันเฮือกสุดท้ายครับ <laughs> เฮือกสุดท้ายเลยนะครับมามาดูกันต่อนะครับนะ นะครับ ฝนตกหลายพื้นที่นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเมื่อกี้ก็ติดฝนนะครับก็เลยได้ทำคลิปช้านะครับเป็นธุระนะครับ ปกตินี่ไม่เกินสองทุ่มนิดๆนะครับ สามร้อยยี่สิบหกนะครับ งวดที่สาม สามร้อยยี่สิบห้างวดติดนะครับคนที่ตามมาตั้งแต่ทำช่องมาเนี่ยนะครับก็พิมพ์ให้กำลังใจกันได้ครับว่าจริงไหมนะครับ วันที่ห้านะครับเดือนหกเอ้ยไม่ใช่เดือนแปดนะครับปีหกห้าเขียนผิดแบบนี้สงสัยจะเข้าสามตัวแล้วก็ละมัง อ่านะครับ คือที่จริงวันนี้มันเกือบแตกสามตัวไปสองรอบนะครับ รอบแรกเนี่ย หนึ่งสี่สองรอบต่อมาก็สามสองหนึ่งคือหนึ่งสองนี่ผมติดตั้งสามคู่นะครับ หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้า หนึ่ง หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองสี่ไม่เอามันออกตัวที่ไม่เอาอ่ะ นะครับ อ่ะเรามาดูกัน จะมาตัวไหน เสียดายแปดไม่มานะวันนี้ อืม ถ้าวันไหนที่มายากนะครับผมจะบอกว่ายากนะครับ สอง หนักได้หนัก สอง มาลุ้นกัน หก สองแรงว่ะพรุ่งนี้ทุกคน สองแรงมากครับ สองแรงมาก สองกับหกในรอดูจะเด้งกี่รอบนะครับ หนึ่ง รอบสุดท้าย วี พี นี่เข้าเข้าทุกรอบนะครับมาทุกวันนะวันนี้มาอีกแล้วนะ นะครับ สองเดี๋ยวนะ สามตัวนี้มาหลายรอบแน่ นะครับผมคิดว่านะพรุ่งนี้นะครับ หนึ่งนี่กลัวจะไม่อยู่แล้ว สำหรับสำหรับรอบ B อย่างเดียวนะหนึ่งนี่คาดว่าน่าจะ น่าจะไม่เห็นแล้ว อืม <coughs> อืม อีกตัวหนึ่ง พรุ่งนี้ สองห้าหก สี่ พยายามให้เข้ารอบปกติเยอะที่สุดเท่าที่จะเข้าได้ มาครบแล้วว่ะทุกคน มันมาครบแล้วหนึ่งก็มาเก้าครับ ขอเก้าแล้วกัน นะครับระวังเก้าโผล่มาก่อนนะทุกคนนะ ชอบมาก่อนประจำนะครับ ตามอีกครับ เดี๋ยวได้ก่อนวันนี้ก็สองหนึ่งเมื่อวานก็สองหนึ่งวันก่อนก็สองหนึ่ง สองหนึ่ง สามวันติดครับขอตามอีกหนึ่งวันครับ สองหนึ่งครับ สองหก ตามสองเก้าด้วยครับ หกเก้าตามต่อ หกหนึ่งครับ หกห้าครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าครับหนึ่งเจ็ดลูกลัก หนึ่งห้าออกไปแล้วนะครับ เก้าศูนย์ครับ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าแปดลูกลักยังมาไม่เยอะนะครับ นี่ ดูตามตัวเก่าไป กี่ชุด เดี๋ยวผมจะเขียนเวลา ของไอ้นี่ด้วยนะครับสี่โมงนะครับ สมาชิกนะครับถ้าใครอยากจะเป็นสมาชิกทางช่องเราก็มีหลายระดับนะครับอยู่ที่ความสะดวกสมาชิกสามารถอัพระดับขึ้นมาได้นะครับก็อยู่ที่ความสะดวกอีกแหละถ้าใครสมัครไม่เป็นนะครับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะวันนี้มันก็ออกอยู่ทั้งตัวเนี้ยมันก็ออกด้วยนะครับฟังผมดีๆนะครับถ้าไม่เลื่อนคลิปนะ นะครับก็จะน่าจะน่าจะดีอยู่นะครับ เกือบเข้านะสามตัวเสียดายมากเลย เออหายไปทีละตัว มา สามสองหก สามสองเจ็ดลูกลัก หก สองเจ็ด สามหกเจ็ดเออวันนี้ไม่ได้เอาเจ็ดมาให้เลย แล้วก็ ไม่มาหรอกบ้างดูท่า ผมว่ามันจะไปมันจะมาหกอ่ะเจ็ดมันไม่น่าจะมา หนึ่งสามห้า พอมันออกบ่อยมากสามห้าเพิ่งมาหายนี่แหละ นะครับเพิ่งมาหายไปสองวันเผื่อมันย้อนกลับมานะครับเพราะว่าจะมาเป็นเดือนนะครับเลขพวกนี้จะมาเป็นเดือนนี้จะมาตัวนี้เราจะมาเป็นชุดของเขานะครับ สองปก อันนี้พี่กับปก พิปก นะครับ อันนี้ V ดูดีๆนะครับสองตัวนี้นะครับ สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกา นี่คือที่ผมทำขึ้นมาใหม่ นะครับ คือทำไมถึงว่าทำขึ้นมาใหม่ล่ะครับ เพราะว่า มันชอบมาสี่โมงบ่อยมากเนี่ยสองตัวนี้วันนี้ก็มาเก้านะครับวันก่อนก็มาเก้าวันนี้ก็มาสองกับเนี่ยนะครับ สองตัวนี้ ชอบมาก่อนประจำนะครับเห็นไหมนี่ก็เก้า สอง อันนี้ก็ศูนย์เห็นไหมเห็นไหมสองตัวนี้ นี่ก็เจ็ด นี่ก็เจ็ดกับศูนย์เลยเห็นไหมครับคือยังไม่เคยพลาดเลยน่าจะ โอ้เป็นเดือนแล้วมั้งนะครับเนี่ยสองตัวเนี้ยสิบหกนาฬิกานะครับดูนะพรุ่งนี้จะมาไหมผมว่ามาว่ะ นะครับดีไม่ดีมาเก้า นะครับดีไม่ดีมาเก้าอ่ะมาดูตัววินจะเข้าไหมตัววินมันนี่มาสองตัวนะครับมาสอง สองเวลานะครับดูตัววิน สอง หก หนึ่ง เจ็ดและเก้า ถ้าผมถ้าผมพูดปุ๊บขึ้นมานี่มาจริงเหมือนเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่า ยังไงก็มาก็มาจริงๆแหละในวินเนี้ยนะครับในวิน ทีนี้ วันนี้ถามว่าต้องมาดูว่าผมไม่ได้ประกบตัวไหน นะครับ ที่ผมไม่ได้ประกบผมขอดูเลขเก้าแล้วกัน ไม่ใช่ว่ะเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งดีกว่า เลขหนึ่ง หนึ่งสองอ่าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดมีไหม เดี๋ยวนะผมไล่ก่อน หนึ่งศูนย์เอาแล้วหนึ่งสองหนึ่งสามไม่ได้เอาหนึ่งสี่ไม่ได้เอาหนึ่งห้าไม่ได้เอาหนึ่งหกเอาแล้วหนึ่งเจ็ดเอาแล้ว กับหนึ่งแปดหลายคู่ไม่เอาหลายคู่ไม่มองแล้วหลายคู่จะไม่มองไปมองเลขเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เออนี่มองเลขเก้านี่ครับ นะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เขียนตัวสีแดงดีกว่าเดี๋ยวสมาชิกจะไม่เข้าใจเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สองวันติดเลยนะครับ ที่ออกตัวที่ผมไม่ได้เขียน ถ้ามีความเป็นไปได้เนี่ยผมว่าเก้าห้า เก้าห้ากับเก้าสี่ นะครับอืมโอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะกระจ่างนะผมว่าชัดเจนมากนะผมทำเนี่ย นะครับใครชอบเลขมงคลนะครับก็ย้ำว่านำไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับผมจะย้ำเสมอก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ